สวัสดีค่ะ ครูออนนะคะ นางสาววรินญา พนมวัฒนสิทธิ์ค่ะ ครูผู้สอนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมค่ะ วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาฝากพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ เอาไว้ให้ผู้ปกครองนะคะ ไว้ฝึกเด็กๆเองที่บ้านเลยค่ะ ก็คือกิจกรรมการใช้กรรไกรตัดกระดาษค่ะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะก็คือกรรไกรค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ เลือกกรรไกรให้เหมาะสมกับเด็กๆนะคะ ผู้ปกครองควรเลือกกรรไกรที่มีลักษณะปลายมนนะคะ ถ้าเป็นกรรไกรแบบปกติที่เป็นปลายแหลมนะคะ อาจทำให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้ค่ะ และกระดาษค่ะ จากนั้นนะคะให้ผู้ปกครองนะคะ สอนเด็กๆนะคะ ใช้นิ้วโป้งมือสอดเข้าไปที่ช่องวงกลมที่มีช่องเล็กนะคะ และใช้นิ้วชี้ นิ้วกลางนะคะ สอดเข้าไปในช่องที่เป็นช่องใหญ่กว่าค่ะ จากนั้นให้ขยับนิ้วมือนะคะ จนคล่องค่ะ แล้วค่อยฝึกตัดกระดาษนะคะ ให้ขาดออกจากกันแบบนี้ค่ะ ผู้ปกครองนะคะ อาจจะเพิ่มความยากขึ้นมานะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ ฝึกการตัดกระดาษตามรอยค่ะ ผู้ปกครองอาจจะเตรียมปากกาเมจิกนะคะ ขีดเส้นนะคะ อย่างเช่น อันนี้จะเป็นเส้นเฉียงนะคะ แล้วให้เด็กๆฝึกตัดให้ตรงตามเส้นเลยค่ะหรือผู้ปกครองนะคะ สามารถนำรูปนะคะ ที่มีสีสันสดใสแบบนี้ค่ะ เพื่อดึงดูดเด็กๆนะคะ ให้สามารถฝึกตัดกระดาษได้ค่ะผู้ปกครองนะคะ อาจจะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือเด็กๆนะคะ โดยการใช้กระดาษโปสเตอร์หนาแบบนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูออนใช้ปากกาเมจิกนะคะ ขีดเป็นเส้นตรง เส้นโค้ง และเส้นหยักแบบนี้ค่ะ ผู้ปกครองอาจจะเพิ่มความยากตามความเหมาะสมของเด็กๆเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ฝึกตัดตามรอยเส้นแบบนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมการใช้กรรไกรตัดกระดาษนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ช่วยฝึกให้เด็กๆนะคะ มีสมาธิจดจ่อแน่วแน่อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปพร้อมกับการทำงานระหว่าง ตาและมือนะคะ ให้ประสานสัมพันธ์กันนะคะ และที่สำคัญเด็กๆนะคะ ยังได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูออนก็ขอจบกิจกรรมการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.